ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรครับ
ของวัดพระแท่นศิลาอาสน์
อีกหนึ่งอีพี ครับตอนนี้พามางานพระแท่นศิลาอาสน์ครับ
เพื่อจะประชาสัมพันธ์งานวัดพระแท่นศิลาอาสน์ เพื่อบอกให้เพื่อนทั้งหลาย
ตอนนี้ประมาณ
ได้รู้ได้เห็นได้เป็นตัวอย่างและก็อิจฉา
สี่ทุ่มนิดๆนะครับ พามาเที่ยวชมครับ
ว่าโอ้ยเนาะได้มาเที่ยววัดพระแท่นศิลาอาสน์ยังได้ถ่ายเซลฟี่จุดเช็คอิน
เขาจะจัดอยู่ในช่วงประมาณมกรานะฮะ ประมาณสิบสอง วันนะครับ
ของทางวัดถึงสองจุด
พามาชมบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่หนึ่งอยู่หน้าพระวิหารจุดที่สองอยู่ด้านหลวงพ่อทันใจ
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอลับแลนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ
ถ้าใครถ่ายเซลฟี่จุดเช็คอินได้สองจุดแล้วลงโพสต์ในเฟซบุ๊ก
พอดีกลับมาที่บ้านนะครับ
แท็กวัดพระแท่นศิลาอาสน์พรุ่งนี้มารับของดีจากอาตมา มีจำนวนจำกัดมีแค่ห้าสิบองค์เท่านั้น นะไม่ใช่ของวัดพระแท่นนะเป็นของส่วนตัว ที่อยากจะนำมาแจกมอบให้เป็นของดีติดกายของดีติดใจสำหรับคนบุญวัดพระแท่น นะมองแล้วชื่นตาชื่นใจวันนี้สายบุญสายสวรรค์ ได้เหาะเหินเดินขึ้นยาวเกือบสุดยอดที่ช่อฟ้าเลย ก็อนุโมทนาสาธุการกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านด้วย
ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ
เอาตอนนี้
พระแท่นศิลาอาสน์เป็นยังไงนะครับ
นะ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในนะครับ
กองบุญต่างๆก็ปิดไปแล้วยังเหลือแค่พระเดชพระคุณท่าน กำลังเจิมหน้าผากอยู่เท่านั้นแล้วก็ยังมีโต๊ะให้ร่วมบุญ
การกุศลนะครับ
นะให้เทพทันใจอธิษฐาน
เข้ามาได้เลยนะครับ ใบละสิบบาทนะครับร่วมการกุศลนะครับ
นะแล้วก็ยังมีโต๊ะทำบุญที่ยังตั้งตู้ไว้ให้โยมได้ร่วมบุญ โดยเฉพาะพวกนี้การกวนพุทรา แขวนบาตรถวายบูชาพระแท่นศิลาอาสน์ก็ยัง
ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในตัว
จะมีอยู่
ของโบสถ์นะครับ
นะตอนนี้ก็มีเครื่องปรุงวางเอาไว้แต่ตั้งกาย
ของพระแท่นศิลาอาสน์นะครับท่านผู้ชม
พร้อมทั้ง
เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ
ตาแขวนบาตรพร้อมงบน้ำอ้อยมอบให้ญาติโยมได้
ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอกราบพระก่อนนะครับ
นะเจริญพรสาธุชนทุกท่านนะ เชิญเลยในวิหารมีปิดหรือยัง
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ พามาชมเลยครับ
จุดที่หนึ่งอยู่ตรงหน้าวิหารเป็นพระแท่นจำลองของ
นี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ
ศิลาอาสน์ ถ่ายรูปให้ดูมองให้สวยงามเซลฟี่ให้เห็นหน้า จะได้จดจำว่าใครไม่มาวัดพระแท่นปีนี้บอกแล้วจะเสียดาย
ใครที่ไม่เคยเห็นเดี๋ยววันนี้พามาชมครับท่านผู้ชมครับ ด้านใน
ที่ประดิษฐาน นะ พระหลวงพ่อทันใจโยมเซลฟี่ตอนนี้ดี มีสองจุดโยมเซลฟี่ให้ครบ แล้ว
นี่แหละครับ คือพระแท่นศิลาอาสน์นะครับท่านผู้ชม
นะ มา น ยกเฟซบุ๊กมาให้ดู จะมอบของดี มีแค่ห้าสิบองค์เท่านั้นเลย รับรองของดีนี้ผ่าน ผ่านสงกรานต์แล้ว รถยนต์ลงข้ามถนนไม่เป็นอะไร
ถ้ามาตอนดึกๆแบบนี้นะครับ
คนขับรอดปลอดภัยคนนั่งก็สบายใจ
ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็เดินสะดวกสบายดี
ไม่เป็นอะไรเลย
นี่ครับ ใคร
ตอนนี้
ที่เคยมานะครับสักการะแล้วก็จะเห็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม
บ่อสมบัติไฟฟ้า ก็ได้ปิด หยุดให้บริการแล้ว
ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ
รถตู้ตาม
ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับ อันนี้คือพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ
ก็ยกตามไปได้
ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้พาไปชมเรื่องราวของการทำการเกษตรนะครับ แต่ว่าพามาทำบุญครับวันนี้
สวัสดี เจริญ
นี่ครับท่านผู้ชม
เจริญลาภ เจริญโชคลาภ
ก็จะมีนะครับสาธุชนเนาะ นะครับ เขามาทำบุญก็จะโยนเหรียญลงไปนะครับ จะโยนเหรียญลงข้างล่างนะครับ
ราคาไม่มีราคาใดๆคู่เขียนผมคู่แขวนเอาไว้
นี่นะครับ
ที่ชาติหน้าฉันใดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ใครจะทำบุญร่วม
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
สร้าง
นี่ครับ เขาบอกว่าให้โยนเหรียญนะครับ จนถึงบาทใช่ไหมข้างล่าง นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะโยนนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ ลงด้วยฮะ เออ นี่ครับ
มาตลอดไปเอา
ลงบาทด้วยนะครับ
เพราะถ้าสู้ไม่ไหว
อ่ะ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว พาไปดูงานข้างนอกบ้างนะครับ
เพราะเขากลับกันไปหมดแล้ว ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงโชคดีมีชัยทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งขันและภัย ให้เป็นเศรษฐีที่นาให้เป็นราชาที่ดินให้มีกินไม่หมดไม่อดไม่จน จะเดินทางไปในที่ทั้งสี่ทั้งแปดที่ใดก็ขออยู่รอดปลอดภัย ให้ร่ำรวยเงินทองให้มีชัยชนะ
เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศภายนอกกันบ้างนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ให้สำเร็จสมหวัง
วันนี้ต้อง
คืนนี้กลับบ้านไปให้นอนแล้วได้เงินหมื่นให้ตื่นได้เงินแสน
พอดีมาแบบรอบดึกๆนะฮะ
ให้มากแม้ทำกิจการสิ่งใดได้เงินล้าน
อ้าวหมดแล้วนะครับหมดแล้วปิดครับ
ทรัพย์สินสลึงคาร
นี่ครับนี่คือภายนอกนะครับ
ให้มากมายก่ายกองดัง
ก็มีพระอาจารย์นะครับ
ไม่ใส่
ภูเขา
คอย
เลย
ลาวาสำเร็จสมปรารถนา
บรรยายตลอดเลยครับนี่ครับท่านผู้ชม
กันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพ
สาธุครับ
ร
หมด
ถ้าภาพมันเคลื่อนไหวยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับ อ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศอาจจะ ช่วงดึกๆนะครับเขาเริ่มปิดร้านแล้วนะครับ เขาเริ่มปิดแล้วนะครับนี่ มา มาดูครับบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมครับ
มาหนูมากับพ่อมากับป้านี่
อ่ะ อันนี้คือบรรยากาศภายนอกนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีของขายนะครับ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าช่วงที่เป็นช่วงกลางวันนะครับ อาจจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงที่แบบว่า อ่า มาดูพืชผลทางการเกษตรนะครับ ว่าเขามีขายอะไรบ้าง จริงๆมีเยอะแยะมากมายนะครับ ในโซนนี้
การเรียกร้องให้กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนี่เป็นความ
นี่ครับ ดูสิครับ
มานี่มานี่มานี่ มานี่ไปป้าป้าพาเดินมาจะเดินไปไหนปล่อยปล่อยพ่อปล่อยมามาเดินมา
นะครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับ
พ่อถ่ายคลิปก่อน เนี่ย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 ดูไหมเนี่ย
ตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บของแล้วนะครับท่านผู้ชม อาจจะมาดึกๆหน่อยนะครับ พอดีผ่านมาแถวนี้พอดีนะครับ <coughs> พามาดูของขายครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงกลางวัน ถ้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาโซนนี้ก็ เดี๋ยวพามาชมนะครับ เรื่องราวของการขายกันบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เกษตร นะฮะ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ใครที่เคยมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ มีของขายเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชม อาจจะเป็น พวกน้ำตาลเห็นไหมฮะ นี่
กะทิถั่วงา
อ่ากะทิถั่วงานะครับ
กะทิเหนียว
เยอะมาก เยอะมากเห็นไหมครับ
โตโนด
อ่า มีน้ำตาลโตนดใช่ไหมฮะ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือเอกลักษณ์ของงานพระแท่นเลยนะครับ ก็จะมีนี่แหละฮะ หลักๆก็คือพวกน้ำตาลโตนดนะครับ นี่น้ำตาล พวกน้ำตาลโตนด น้ำตาลปี๊บนะครับ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายนอกไปก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะเป็นของเบตเตอร์เลตทั่วไปนะครับ ผ้าหงผ้าห่มเนี่ยฮะ ตอนนี้เขาจะปิดแล้วนะครับ แต่ว่า อีกประมาณ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ เขาก็จะเริ่มปิด เดี๋ยวจะเปิดอีกทีก็จะประมาณ แปดโมง เก้าโมง เก้าโมงเช้านะครับ พามาเที่ยวครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้พามาดูเรื่องราวของการทำการเกษตรต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ พอดีอยากให้เห็นบรรยากาศนะฮะ คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดินสะดวกนะครับ ประมาณสัก เอ่อ สามทุ่มนะครับ สามทุ่ม สี่ทุ่มก็จะสะดวกสบายนะครับ เดิน คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
ตรงวัดนู้นน่ะคนเยอะกว่า
อ่า มาดูครับท่านผู้ชม บรรยากาศแบบ อากาศสบายนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณไม่เกิน สิบห้าสิบหก องศานะครับท่านผู้ชม อากาศกำลังหนาวพอดีเลยฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ มีขายเยอะแยะมากมาย ก็เหมือน เหมือนกับ อ่า พวกคลองถมนะครับ หรืองานบรรยากาศ อ่า กาชาดทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ใครที่ชอบมาเดินแบบซื้อของ สบายๆนะครับ ของเล่นก็มีนะครับ
ค่อยๆเดินเมื่อยหรือเปล่าเมื่อยหรือยังค่อยๆเดินลูก
อ๋อเริ่มปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็มาดูบรรยากาศตอนปิดนะฮะ ท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะฮะ
ไม่เห็นละ
แต่ว่าที่นี่นะครับ โดดเด่นจริงๆเนี่ย จะเป็นเรื่องของการประดับไฟนะครับ บอกได้เลยท่านผู้ชมนะครับ ว่าที่นี่สวยมากนะครับ ถ้าใครมาที่นี่เนี่ย จะเห็นนะครับ เรื่องของการประดับประดาไฟนะฮะ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ นี่ครับ ดูบรรยากาศนี่คือด้านหน้าของวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ที่ตั้งอยู่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่ครับบรรยากาศอาจจะโล่งๆหน่อยครับ แต่ถ้าเป็นช่วงประมาณกลางวันเนาะ อาจจะช่วงเช้านะครับ เก้าโมงจนถึงประมาณสองทุ่มเนี่ยแบบคึกคักมากนะครับ นี่ครับ ดูการประดับประดาของไฟฮะ ไฟสวยมากครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ที่ผมมา จริงๆผมเข้าจากด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ มีทางเดินจากด้านหน้ามานะครับ ก็จะเห็นนะครับ นี่ทางเดินครับ เป็นทางเรียบๆนะครับ สามารถขับรถยนต์ขึ้นได้นะครับ ถ้าในกรณีที่แบบเขายังไม่ได้จัดงานนะ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ที่อยากพามาชมนะครับ ตอนดึกๆเนาะนะครับ นี่ จากด้านหน้านู้นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะมีผู้คนนะครับเดินเข้ามา แต่ก็เริ่มนะครับทยอยกลับบ้านกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ประมาณสี่ทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ อ่ะพามาชมบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ายังไง ช่วงที่ กลางวันนะครับถ้าเป็นกลางวันก็จะพามาชมเรื่องราวของการ ขายนะครับพืชผลทางการเกษตรนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอยากพามาชมนะครับ แต่วันนี้มากลางคืนพอดีนะครับก็เลย มาถ่ายภาพบรรยากาศโดยรวมให้ดูก่อนประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศงานพระแท่นศิลาอาสน์ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ